เอาจริงเนี่ย เอาจริงเลยนะเอาจริงนะ อยากนำเสนอแบบนี้ สบายสบายไง บอกแล้วว่าเรียนภาษาไทยกับครูปอนนี่สบายสบายใช่ปะเพราะว่าวันนี้เราจะมาพบกับรายการ บทร้อยกรองร้องเป็นเพลง รายการบทร้อยกรองร้องเป็นเพลงนี้ก็ไม่ใช่มาเล่นๆนะคะก็จะเอาบทร้อยกรองจากวรรคทองเรื่องต่างๆวรรณคดีที่ปรากฏอยู่ในสังคมไทยเนี่ยมาร้อยเรียงเรียบเรียงเสียงประสานให้เป็นบทเพลงเออ เลิศไหมล่ะก็เลิศอยู่นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกเราจะมาเริ่มวรรณคดีเรื่องแรกกันเลยก็คือเรื่อง กฤษณาสอนน้องคำฉัน วรรณคดีเรื่องนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วแหละนะครับสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนู่นน่ะแล้วก็มีหลักฐานในการแต่งเนี่ยในสมัยกรุงธนบุรีนะครับซึ่งนักวิชาการหลายๆท่านก็เลยมองว่าอ๋อก็คงจะเป็นการแต่งเพื่อเป็นการซ่อมสำนวนในสมัยอยุธยาให้มันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับผู้แต่งก็คือพระยาราชสุภาวดีกับพระภิกษุอินนั่นเองต่อมาในสมัยกรุงศรีไม่ค่ะพูดผิดต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับก็มีการแต่งเรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันเนี่ยขึ้นมาอีกหนึ่งสำนวนก็เป็นสำนวนของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส อีกรอบหนึ่ง ก็จะเป็นสำนวนของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสเธอ แต่งขึ้นทำไมอ่ะก็แต่งขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามแต่งขึ้นเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่สามนี่แหละเนื่องในโอกาสการปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนซึ่งก็จะอยู่ในช่วงราวๆประมาณพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อันไหนทวนดิมาตั้งแต่สมัยอะไร อยุธยามาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วแล้วก็มาเจอที่ สมัยกรุงธนบุรีใช่ไหมล่ะเออผู้แต่งคือใครนะพระยาราชสุภาวดีกับพระภิกษุอินนะแล้วก็มาเจอในเวอร์ชั่นที่เป็นกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะผู้แต่งก็คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส <laughs> เน่ ฉันไม่พลาดหรอกจ้ะบอกเลยแต่งขึ้นเพื่ออะไรแต่งขึ้นเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับในโอกาสปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับอยู่ในช่วงปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ถึงสองพันสามร้อยเจ็ดสิบ เจ็ด อืมวรรณคดีเรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันเนี่ยถ้าเกิดเราฟังจาก ชื่อเรื่องเนี่ยเราก็พอที่จะเดาได้ว่ามันน่าจะเป็นวรรณคดีที่มันเกี่ยวกับการสอนใช่ไหม สอนไม่ใช่สอนแค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะสอนทุกๆคนเลยแต่ว่าอาจจะใช้ผู้หญิงเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวละครเพื่อที่จะสื่อไปยังอ่าแก่นแนวคิดต่างๆของเรื่องแล้วเนื้อหามีคุณค่าอะไรล่ะ มีประโยชน์ยังไงล่ะ ก็จะมีประโยชน์นะคะเรื่องเกี่ยวกับอ่าการวางตัวในสังคมเนี่ยจะมานั่งพูดแบบเนี้ยมันก็ไม่ควรอ่ะเดี๋ยวครูทำให้ดูนะ อ่ะทำให้ดูดูจากครู ดูจากครูแล้วก็ไปตีความเอาว่าควรเป็นคนแบบไหน ลองดูนะ แบบไหนโอเคแบบไหนไม่โอเคนะ สวัสดีครับ ผมครูปอนนะครับ โอเคไหมคะ ได้ไหม หรืออีกหนึ่งอย่าง สวัสดีค่ะ ครูปอนนะคะ มองหน้าทำไมคะ อันไหนโอเคกว่ากันนะใช่ป่ะนี่คือลักษณะของความประพฤติหรืออีกหนึ่งอย่าง แสดงให้ดูเลย เอ๊ะ อันนี้เป็นภรรยานะเป็นภรรยา พี่ มานวดตัวให้หน่อย ทำไมพี่ไม่มานวดอ่ะ ก็ฉันเมื่อยฉันทำงานบ้านพี่น่ะไม่เคยทำอะไรเลย ล้างจานก็ไม่เคยล้าง มานวดให้หน่อย ตรง อย่างนี้ไหมหรือว่าอีกหนึ่งอย่างอ่ะเดี๋ยวครูจะแสดงให้ดูอีกหนึ่งอย่างนะอีกอย่างหนึ่งก็คือ สวัสดีค่ะคุณพี่ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะทำงานเหนื่อยไหมคะเดี๋ยวนั่งพักก่อนเดี๋ยวน้องไปเอาน้ำมาให้ดื่มนะคะ คุณพี่จะรับอาหารเย็นเลยไหมคะ อ่ะ <laughs> นี่คือสิ่งที่มันซ่อนอยู่ครูกำลังจะบอกว่ากฤษณาสอนน้องคำฉันเนี่ยมันวางมันมันเป็นมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการวางตัวค่ะ การวางตัวของคนทั่วๆไปพฤติกรรมที่แสดงออกการมีมารยาทในการสื่อสารการมีมารยาทในสังคมนะและที่สำคัญคือทุกคนควรที่จะเป็นคนดี แต่ว่าชีวิตจริงครูไม่ได้ทำแบบนี้นะอันนี้ครูมาสร้างความสนิทสนมความเป็นกันเองให้กับนักเรียนทุกคนนะคะจริงๆครูเป็นคนน่ารักมากๆเป็นคนหน้าตาดีด้วยแล้วก็น่ารักด้วย <laughs> ไม่มีใครชมเราก็ต้องชมตัวเองถูกต้องป่ะนะครับเรื่องนี้ก็จะมีวรรคทองที่วันนี้ครูก็เอามาเรียบเรียงเป็นเพลงนะคะวรรคทองนั้นเนี่ยคือหมายถึงบทนี้ค่ะ พระศพพกาสรอีกกุญชรอันปลดปลงโททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายมาลายสิ้นพระอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาอ๋อ ครูคะ ครูแปลให้หนูด้วยครูแปลให้หนูหน่อย ได้เดี๋ยวครูจะแปลให้แต่ก่อนอื่นกดพอสไปก่อนเลยแล้วก็ไปหยิบปากกาหยิบกระดาษมาจดคำศัพท์เอาไว้นะครับคำศัพท์ที่ครูจะให้เนี่ยอยู่ในวรรคทองนี่แหละโอ้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ บทแรกบทแรกมีว่าพฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมีอ๋อบทนี้แปลว่าอะไรอ่ะมีคำที่เราไม่รู้อยู่กี่คำเนี่ยเราลองคิดดูซิครูเดานะจะต้องมีคำว่าพฤษภหรือเปล่า ถ้ามีคำว่าพฤษภนะครับนักเรียนจดความหมายไว้เลยหรือว่าจะไปค้นคว้าเพิ่มเติมก็ได้พฤษภเนี่ยนักเรียนอาจจะเคยได้ยินในคำว่าราศีพฤษภใช่ไหมพฤษภแปลว่าวัว วออัววัว อ้าวแต่กาสรแปลว่า ควาย กาสรแปลว่าควายค่ะ ให้เข้าตัวเอง <laughs> ไม่ไม่สุผู้ชมให้เข้าตัวเองใช่ไหมพฤษภแปลว่าวัวกาสรแปลว่าควายนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือกุญชรกุญชรแปลว่าช้างในบทนี้ก็จะมีความหมายรวมๆเก๋ๆเลยนะว่าเอ่อสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นวัวควายช้างเนี่ยเวลาที่มันตายไปแล้วเนี่ยมันก็ยังทิ้งเอ่องาเอาไว้ทิ้งเขาเอาไว้เป็นประโยชน์ต่อๆไปได้อ่ะ อ่ะบทต่อไปล่ะนรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาหมายความว่าคนเราเนี่ยมนุษย์เนี่ย มนุษย์เนี่ย เวลาที่แบบว่าอ่ะเสียชีวิตไปเนี่ย ทุกอย่างมันก็สลายหายไปหมดเลยเหลือหนึ่งอย่างก็คือความดีกับความเลวถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้น บทนี้ก็เลยมีใจความที่จะสอนให้กับนักเรียนได้ทราบว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะเราต้องหมั่นทำความดีนะเพราะว่าความดีเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยสามารถจดจำเราได้หรือแม้แต่กระทั่งที่ไม่ต้องเอาง่ายๆไม่ต้องให้คนจดจำเราได้ก็ได้แต่ความดีจะทำให้ เรามีความสุข แล้วคนดีคืออะไรคะมาสเตอร์ คนดีคือ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเพศไหนวัยไหนทำความดีมากมายขนาดไหน แต่ถ้านั่นทำแล้วเกิดประโยชน์ต่อตัวเองเกิดประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาตินั่นเรียกว่าความดีค่ะ ตอนนี้นักเรียนที่เข้ามาดูครูตรงนี้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ใช่ไหมแล้วก็มีความตั้งใจเรียนรับผิดชอบต่อหน้าที่ขยันหาความรู้เพิ่มเติม นี่ก็เรียกว่าความดีค่ะก็ตรงกับที่บทประพันธ์เขาได้พูดไปอ๋อยจริงจังอะไรเนี่ยไม่ได้เลยวันนี้นะคะก็หวังว่านักเรียนทุกคนเนี่ยจะได้รับความรู้เรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันเนาะไปต่อยอดในการเรียนวรรณคดีหรือว่าเรียนวิชาภาษาไทยอื่นๆได้ไปสร้างแรงบันดาลใจได้นะครับจะลากันไปด้วยเพลง พฤษภากาสร <laughs> ตั้งชื่อได้เฉยมา พฤษภากาสรนะคะเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาจากบทที่เป็นวรรคทองของเรื่องนี้นั่นเองนะคะเราลากันไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่ episode หน้าสวัสดี ค่ <laughs> ไม่ได้เอาใหม่ สวัสดีครับเออสวัสดีค่ะไม่มีนะลูก สวัสดีแต่สวัสดีค่ะนะโอเคไหมลูกนะ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้าจ้า สวัสดีจ้า สำนวนเนี้ยเนี่ย เนี้ยเนี่ย โอ้ยอะไรอะสมองไม่ไปเลย
พฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนสนิงคง สำคัญหมายในกายนี้ นรชาติที่ว่างไว้ มาลายสิ้น ทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ ใน โลกา